สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาร์ท gomer CHANNEL ครับ นี้เราจะพาทุกท่านมารับชมสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 นะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ครับ เขากำลังก่อสร้างครับ ตอนนี้อยู่กับช่องลุยเสี่ยวป้อครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้เขากำลังก่อสร้างครับ เดี๋ยวเราไปดูกันยาวๆ ครับ
โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี ให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนา ชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย
ครับ ตอนนี้รถหกล้อก็ขนทรายมาแล้วครับ ไปเจอกันครับ นี่นะครับ ที่เขาขนทรายมานะครับ ตอนนี้เราทีมงานนะครับ เดี๋ยวเราชมนะครับ ชมไปพร้อมๆ กันนะครับ นี่ครับ เขาขนทรายมานี่นะครับ นี่ครับ ทางรถมานะครับ อยู่แถวที่จังหวัดบึงกาฬครับ นี่ครับ ตอนนี้นุ้ยเสี่ยวป้อกำลังจะบินโดรนนะครับ ไปเก็บภาพมุมสูงครับ ไปเก็บภาพมุมสูง กว้างนะครับ เขาทำเป็นเกือบ 10 ไร่นะครับ นี่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วครับ เจอกัน EP ใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ